จีวรดอกพิกุล เทรนด์จีวรลายดอก พระสงฆ์ไทย ยุคต้นรัตนโกสินทร์ ครั้งหนึ่งพระสงฆ์ไทยเคยห่มจีวรที่มีลวดลายดอกไม้หรือ จีวรลายดอก เป็นดอกพิกุลพบมากในพระเถระชั้นผู้ใหญ่พบหลักฐานจากภาพถ่ายร่วมสมัยรวมถึงธรรมเนียมการสร้างพระพุทธรูปครองจีวรลายดอก ซึ่งเป็นลักษณะเด่นประการหนึ่งของศิลปกรรมไทยสมัยรัตนโกสินทร์ อนึ่งจีวรคือส่วนหนึ่งของ ผ้ากาสาวพัสตร์ที่แปลว่าผ้าย้อมด้วยน้ำฝาด น้ำต้มจากเปลือกไก่หน่อไม้ หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อ ผ้าไตร เป็นผ้าที่พระสงฆ์ใช้นุ่งห่มตามหลักศาสนา ประกอบด้วยผ้าสามผืนได้แก่ จีวร อุตราสงฆ์ใช้ห่มด้านนอก สบง อันตรวาสก นุ่งห่มด้านล่างและ สังฆาติ สำหรับนุ่งซ้อนหรือพาดบ่า การนุ่งห่มผ้าไตรถือเป็นข้อกำหนดที่พระพุทธเจ้าประทานอนุญาตไว้ตั้งแต่พุทธกาล เป็นเอกลักษณ์ของพระสงฆ์ในพุทธศาสนา ซึ่งพระสงฆ์ไทยแต่โบราณก็รับรูปแบบดังกล่าวมาด้วย ดังปรากฏในศิลปกรรมของพระพุทธรูปสมัยทวารวดี ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก การห่มผ้าไตรยังเป็นหลักการสร้างรูปเคารพเนื่องในพุทธศาสนาของไทยเรื่อยมา แม้รูปแบบการครองผ้าจะแตกต่างกันบ้างในแต่ละนิกาย ยุคสมัยและสกุลช่างทางศิลปะแต่ปกติแล้วผ้าทั้งสามผืนจะเป็นผ้าเรียบไม่มีลายอย่างที่เราเห็นได้ทั่วไปในปัจจุบัน แล้วเหตุใดจึงมีภาพพระสงฆ์ไทยห่ม จีวรลายดอกพิกุล ในภาพถ่ายของจอห์นทอมสัน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ช่างภาพชาวสกอตที่เดินทางมาเยือนสยามในสมัยแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ระหว่างปี สองพันสี่ร้อยแปด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้า จีวรลายดอกที่ครั้งหนึ่งพระสงฆ์ไทยเคยนุ่งห่มมาจากไหน ทำไมปัจจุบันเราจึงไม่พบจีวรลักษณะนี้แล้ว การห่มจีวรลวดลายดอกไม้นั้นเกิดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ราชสำนักมีธรรมเนียมการถวายผ้าจีวรที่มีลวดลายดอกไม้แด่พระเถระชั้นผู้ใหญ่ ดังปรากฏในจดหมายเหตุบัญชีผ้าพระกฐินและผ้าไตร จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ว่ากันว่าการถวายจีวรลายดอกอาจมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว โดยพระพุทธเจ้าประทานอนุญาตเฉพาะลายดอกไม้ขนาดเล็ก สีสันไม่ฉูดฉาดหรือเป็นลายแวววาว จีวรลายดอกที่นิยมถวายให้พระสงฆ์ในสมัยนั้น จะใช้ผ้าราคาสูงนำเข้าจากแคว้นเบงกอล ในอนุทวีปอินเดีย ปัจจุบันคือบังกลาเทศ เป็นผ้าฝ้ายเนื้อบางละเอียดทอเป็นลายดอกไม้ดอกพิกุลขนาดเล็กทั้งผืน เรียกว่า ผ้าย่ำตานี จำดานีภาษาเปอร์เซีย หรือย่ำตานี ย่านตานีนำมาตัดเย็บและย้อมน้ำฝาดตามพระวินัย ก่อนนำถวายพระสงฆ์ สมัยรัชกาลที่สามเป็นต้นมายังมีความนิยมสร้างพระพุทธรูปและพระพุทธสาวกให้นุ่งห่มจีวรลายดอก คือถอดแบบมาจากการนุ่งห่มของพระสงฆ์สมัยนั้น มีการครองจีวรลายดอกหลายรูปแบบ ทั้งลายดอกพิกุลลายใบเทศแอและลายพุ่มข้าวบิณฑ์ อย่างไรก็ตามเป็นไปได้ว่าธรรมเนียมการถวายผ้าแพรมีลายแด่พระพุทธรูป มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งแล้วเพียงแต่มานิยมแพร่หลายมากขึ้นสมัยรัชกาลที่สามจากธรรมเนียมการถวายจีวรลายดอกแก่พระสงฆ์นั่นเอง การถวายจีวรลายดอกแด่พระสงฆ์เสื่อมความนิยมลงในสมัยรัชกาลที่สี่เพื่อลดทอนความหรูหราฟุ่มเฟือย สอดคล้องกับพระราชนิยมในการสร้างพระพุทธรูปที่ได้เปลี่ยนไปในทางเสมือนจริงตามแนวสัจนิยม เมื่อถึงสมัยรัชกาลที่ห้ามีเพียงพระเถระชั้นผู้ใหญ่บางรูปในกรุงเทพมหานคร เท่านั้นที่ยังนิยมครองจีวรลายดอกพิกุลอยู่ และท้ายที่สุด เทรนด์ดังกล่าวก็หายไป แต่เรายังพบการสร้างพระพุทธรูปหรือพระพุทธสาวกที่ครอง จีวรลายดอก ในสกุลช่างราชสำนักและงานพุทธศิลป์ตามวัดหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์อยู่ ทั้งกลายเป็นอัตลักษณ์หนึ่งของศิลปกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ เพราะไม่พบในงานศิลปกรรมสมัยอื่นของไทย